ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยนะครับก็มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับค่ำคืน Friday Night แบบนี้ครับกับฟุตบอลมันๆครับประจำหน้าช่องครับวันละสองทีมหน้ากล้องกันเพื่อนส่วนเมื่อวานนี้ครับก็ต้องกราบขออภัยก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ทิ้งไว้ให้นะครับก็พอดีร่างกายไม่ไหวจริงๆครับพักผ่อนหนึ่งวันนะครับก็วันนี้เนี่ยพร้อมที่จะมาจัดหนักจัดเต็มครับให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้กันเพื่อนและถึงแม้นะครับเมื่อวานนี้ครับไม่ได้วางแนวทางไว้ให้หน้าช่องครับแต่ในหมู่บ้านของเราครับแนวทางของเรายังมีให้เพื่อนๆเสมอแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ก็วางไว้ให้ทางด้านของเฟเรนวารอนซี่ครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับเปิดบ้านถล่มแชมป์ล็อกโลโวครับไปแบบขาดลอยเลยครับถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับแต่ที่ไฮไลท์นะครับเมื่อวานนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มสามครับอัลบั้มสี่ครับไม่ว่าจะเป็นของผมหรือของพี่ตึงนะครับแต่กันแบบยกเตี้ยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆทั้งเจ็ดหมู่บ้านด้วยละกันครับใครอยากมีโมเมนต์แบบนี้ครับบอกเลยนะครับว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับสิบตาเห็นไม่เท่าเข้ามาสัมผัสเองนะครับใครอยากสัมผัสโมเมนต์แบบนี้ครับง่ายๆเลยครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับบรรทัดที่สองได้เลยครับพร้อมรับเสื้อกีฬานะครับสวยๆไปใส่กันคนละหนึ่งตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูคู่แรกกันเลยแล้วกันครับสำหรับฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องวันละสองทีมหน้ากล้องครับคู่แรกครับเวลาเที่ยงคืนตรงครับในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับวีบอกอันดับบ๊วยของตารางครับเกมนี้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทางด้านครับลิงบี้นะครับทีมอันดับที่เก้าของตารางกันเพื่อนมาดูเจ้าบ้านครับสำหรับทางด้านของ วีบอกนะครับผลงานในเกมนัดแรกนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของ วีบอกเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีครับบุกไปแพ้ทางด้านของนอตเจอร์แลนด์แชมป์เก่าครับมาแบบขาดลอยเลยครับถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวกันเพื่อนส่วนภาพรวมในฤดูกาลนี้ครับรวมเกมอุ่นเครื่องนะครับแข่งมาทั้งหมดสี่เกมครับเป็นการชนะหนึ่งครับเสมอไหนเสมอกันมาหนึ่งแพ้ไปสองเกมนะครับตัวหลักๆวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของนิโคลัสเบอร์กี้นะครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยเป็นทางด้านของซอนเดอร์การ์ดและใช้แนวรุกนะครับอย่างทางด้านอีบาฮิมแซนนะครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนจะพบกับทางด้านครับทีมอันดับที่เก้าของตารางครับอย่างทางด้านลิงบี้นะครับไม่มีคะแนนเช่นกันครับเกมนัดแรกเปิดบ้านนะครับแพ้ทางด้านของโคเปเฮเกนครับไปถึงหนึ่งประตูต่อสองเลยทีเดียวเพื่อนตัวหลักวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของอันเดียครับบีเจแลนนะครับมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยเป็นด้านของฟินโบกาสันและใช้แนวรุกครับเป็นด้านของเฟเรดิกครับกิสตายานะครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนส่วนผลงานการพบกันครับ head to head คู่นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทางด้านของเจ้าบ้านวีบอกนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับเอาชนะไปถึงสามครับเสมอไหนเสมอกันมาหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งเกมครับจากห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการกันเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับวีบอกนะครับเกมนี้ครับจะต้องชนะถึงสองประตูเลยทีเดียวครับถึงจะโอเคเพื่อนหนึ่งประตูครับเฮแขนหนึ่งข้างครับซึ่งถ้าวัดถึงผลงานและฟอร์มช่วงหลังนะครับแล้วก็คุณภาพของทีมเนี่ยยังไงวีบอกนะครับยังดูดีกว่าครับและเกมนี้นะครับได้กลับมาเล่นในถิ่นนะครับถ้าใครได้ดูผลงานวีบอกในเกมนัดแรกเนี่ยครึ่งเวลาแรกเนี่ยเล่นดีมากๆนะครับยังไงคู่นี้เนี่ยกลับมาเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์แฟนบอลแบบนี้ครับคงไม่แพ้สองเกมติดต่อครับยังไงคู่นี้ขอวัดใจครับเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านวีบอกครับเกมนี้การันตีหนึ่งประตูครับไปรอลุ้นประตูที่สองครับเพเต็มกันได้เลยครับสำหรับคู่นี้เพื่อน เรามาดูคู่ต่อมากันเลยละกันครับก็เถอะไปที่เวลาตีหนึ่งครึ่งครับในศึกบุนเดสลีกาสองกันเพื่อนเป็นเกมนัดเปิดฤดูกาลนะครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านฮัมบูร์กนะครับทีมอันดับที่สามครับจากซีซั่นที่แล้วนะครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นลงมานะครับตกชั้นลงมาครับอย่างทางด้านชาลเก้ศูนย์สี่ครับทีมรองบ๊วยตารางครับจากบุนเดสลีกาเยอรมันกันเพื่อนเรามาดูทางฝั่งครับเจ้าบ้านฮัมบูร์กกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับผลงานนะครับในซีซั่นที่แล้วครับเขาจบอันดับที่สามของลีกนั่นเองครับส่วนผลงานในซีซั่นนี้ครับสามเกมล่าสุดครับในเกมอุ่นเครื่องครับก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับเป็นการเสมอไหนเสมอกันมาหนึ่งครับแพ้ไปสองเกมครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ทางด้านของกลาสโกเรนเจอร์ครับมาถึงสองประตูต่อหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องกันเพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับชาลเก้ศูนย์สี่ครับทีมที่เพิ่งตกชั้นลงมาครับจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะเพื่อนผลงานในซีซั่นนี้ครับถือว่า speed ตัวเองครับในผลงานห้าเกมหลังสุดครับในเกมอุ่นเครื่องครับเป็นการชนะสองครับเสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเสมอไหนเสมอกันครับกับยอดทีมครับจากเนเธอร์แลนด์ครับอย่างด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ครับมาถึงสองประตูต่อสองเลยทีเดียวเพื่อนและคู่นี้นะผลงานการเจอกันล่าสุดเนี่ยก็ต้องย้อนไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเจอกันในบุนเดสลีกาสองครับเป็นในด้านของฮัมบูร์กนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับเกมเยือนนะครับบุกไปชนะทางด้านของชาลเก้ศูนย์สี่เนี่ยมันหนึ่งประตูต่อสามครับส่วนเกมเย่าในถิ่นนะครับเสมอไหนเสมอกันครับมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองกันเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับฮัมบูร์กเกมนี้จะต้องชนะสถานเดียวนะครับถึงจะโอเคกันเพื่อนเมื่อไหนเหมือกันนะครับตัวชาไปครึ่งแถบครับซึ่งถ้าวัดถึงผลงานครับในซีซั่นนี้ในเกมอุ่นเครื่องครับก็ต้องบอกว่าความพร้อมเนี่ยชาลเก้ศูนย์สี่นะครับดูพร้อมกว่าครับพอได้อุ่นเครื่องไปถึงห้าเกมเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านของฮัมบูร์กครับในซีซั่นนี้ครับมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บครับค่อนข้างเยอะพอสมควรครับยังไงคู่นี้นะครับขอวัดใจเลยละกันครับเชียร์สองมุมครับอย่างด้านชาลเก้ศูนย์สี่ครับเกมนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่บุกไปเสมอก็ชนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เพื่อนและนี่ก็คือฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องครับประจำค่ำคืน Friday Night แบบนี้ครับทีมแรกครับก็ให้เชียร์ไปทางด้านของเจ้าบ้านวีบอกครับแล้วก็ทีมที่สองครับให้เชียร์ไปทางด้านของชาลเก้ศูนย์สี่ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้นะครับขอให้เพื่อนๆครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับและอย่าลืมแล้วกันครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มสามครับอัลบั้มสี่ครับเมื่อวานนี้มาครบทุกทางจริงครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับเจอกันในหมู่บ้านกันเพื่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ